สวัสดีครับพี่น้องครับ
เป็นอย่างได้บ่เนาะ
หา
คือบ่งามวะ
คิดหาเมนูครับ ฟังพุ่นก็มีได้มัก
ฮะ
มีอยู่
เดี๋ยวไปเบิ่งฟังก่อน
ครับ เขาก็เรียกเอาแต่อันงามๆแล้วเนาะ
เอ้ยมันได้อยู่นี่
ได้อยู่
เนี่ย
โอ้ตะกี้เอ็ดดี้สาวก็ เก็บปักขี้เหล็กนี่แหละไว้ขาย โอ้ไอ้หยอยเอา อยากได้ผักบุ้งวะ
นี่ของบุ้ง
หาแนวไปเกาะเกาะเกาะเอาไป ให้โจ้มันผัดเอา โอ้ยสัตว์บ่มีแดดดอกตั้งย้ำใดก็ได้ดอกเวเวทีค่าคืบ หาแนวเกาะ ได้แบ่งไอ้ใหญ่
เที่ยววะ
เอาอันตัวเป็นพี่เอาก็บ่เอาแล้วเนาะ
มันนอนนะ
ตัวเป็นพี่เอาก็บ่เอา
โอ้เป็นเพี้ย ฝนตกใส่แล้วเป็นไปทั่วสิวะ
เนี่ยเบิ่งต้นเพียต้นน้อยๆหมูปงไม่ฟังเพีย เนี่ย
เอา อันนั้นเก็บผักบุ้งสิ
อันนี้บ่เป็นได้ล่ะ
เก็บผักบุ้งไปผัดที่อันเพื่อนผู้ใดซะดอก เดี๋ยวต้องหามึง
เออเนี่ยอันนี้งามเลยเนี่ย
เนี่ย
<laughs> แผ่นหนึ่ง แผ่นสองผักบุ้ง อวบดีป่ะ เห็นอันเพิ่นลอยน้ำเก็บเพิ่นว่าอร่อย น้ำป่ะ บ่มากเลือกอบอวบป่ะ
เหรอ
มากบ่
<laughs>
<laughs>
เนิน
ไอ้ได้พ่อผัดเด้อ อันนี้เป็นเขาก็บ่เอา มันมีหนังแล้วดิมันต้องเฮ็ดจังไดแล้วต้อง <laughs> หามาขี้เหล็กแล้วเนาะเขาบ่เฮ็ด มันบ่มีขายเนาะ
น้อยเขามาเด็ดคือกันนี่เนาะ แต่แรงๆตอนฝนมาได้ตกพุ่นน่ะ เป็นเพี้ยหลาย เห็นน้ำถนนนั่นแหละว่ามือน่ะวะ เขาปั๊มต้นเขาเฮ็ดต้นไม้เนาะ
ไอ้หมัก ใส่ดอกความเพียง ปกติตะกี้ผมเฮ็ดขายเนี่ยผมใส่ดอกความเด้
เอาน้ำก็ได้
เพราะว่าถ้าเขาเอาแต่ใบน่ะมันยุบ ปั้นขายอ่ะ
อืม
อ่าถ้าใส่ดอกนะมันบ่ยุบ แล้วไหนเขาค่อยได้มันมา
กล้องเหรอ ใส่ดอกกินได้ได้
ฮะ
กินได้ที่ใส่ดอก
เอ้ามึงก็ได้เนาะมึงก็เสียคนขายนี่อย่าง ขายมาจน ซื้อลำโพง พอแห้งเลยไหม
เนี่ยนะว่าความจริงแล้วตัวนี้
เอาก็อีหลีแหละเนาะ เขาก็ใส่ดอกด้วยแซ่บไหม ไอ้หมากเคยกินปะ
บ่เคยกินแต่เรากินได้ยอดหรอก
โอ้
เคยกินเคยกินแต่ใบ
หาหาว่า โอ้ลองเอาลงมาใส่ด้วยเนี่ย
ต่อยอดแบบนี้ โอ้เป็นเพียอย่างเดียววะ เอ็มเลยว่ะเพียวะ โอ้บ่เป็นเพียเนาะ โอ้เป็นลึ
เอากลับไปเจ็บอยู่นี่แล้วก็ไปข้างในอีกเท่าแล้ว
ไปเรื่อยๆนะ
โอ้เพียมาที่นี่เอาผักบุ้งมาที่นี่
ป้าบุ้งเนาะ
ฮะผักขี้เหล็กทอดมา ผักขี้เหล็กทอดมา
ป้า
เอาผักบุ้งอีก
ยอดผักบุ้งเนาะ
เขาก็เอาจนความที่พอกินเขาพูดแล้วเนาะ เอาเนี่ย มีอันเกาะอยู่นะ โอ้ยอากลากเลย พูดละยอดอันอยู่ในน้ำมึงให้มัน โอ้
โอ้สองตัว ผักบุ้ง
เห็นถุงอยู่ในรถอยู่ด้วยว่าคุม
หาถุงไว้คุมไป
มีอยู่แต่ผมย่างไปเอาให้ ผมเก็บอันนี้นี่แหละ ถุงขาวๆ ที่กุ้งเอาใส่นั้นมา เรื่องเขาเอาใส่ถัง
เฮ้ย
อาบน้ำปะ
กำไปสิกัน
อ๋อมีถุงอยู่ให้กำไปยัง ดีบอกยังมาขาดคำเลย ไอ้ถุงละ ใส่ดอกเข้าไปเลยแซ่บเลยแหละ เลี้ยงเมียมาที่หาคนแล้ว ส่งจบปริญญาไปแล้ว
ว่าเมียหลายซะละ
อร่อยได้ซ้ำใดเนาะอร่อยหน่อย โอ้ระบบชลประทานเพิ่นดีขนาดครับขอนแก่น เฮ็ดดีดี มาแต่น้ำพองได้บุเนี่ย
หางหางไก่
หาถุงใส่ผักบุ้งกัน เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ